ไอ้คำนั้นน้องแซนได้โต้ตอบเขาไหมลูก
ไม่โต้ตอบเลยค่ะหยาบคายอ่านเฉยๆอะ
หนูอ่านเฉยๆใช่ไหมลูก
แต่ที่จะตอบว่าอะไรอะคะ ขอบคุณค่ะเหรอคะ
ก็ไม่บอกที่บ้านไม่มีค่ะที่บ้านมีนกแก้วมีงูแต่ตัวนี้ไม่มี
อ๋อมีเป็นกระเป๋าค่ะแต่ว่า <laughs> มีเป็นกระเป๋าแต่ว่า อันนี้ฉันไม่ทราบเลยอันนี้เรื่องส่วนตัวเขาเนาะอย่าถามฉันเลยดีกว่าค่ะ
แต่หนูไม่แถลงใช่ไหม
นะคะ
โอเคค่ะ
สักครู่นะคะพี่แซน มันทัชใจพี่บ้างไหมคะ
ค่ะทัดใจตรง
ทัชใช่ไหมคะ ค่ะ
คำไหนชี้ได้ไหมคะ
ขออีกนิดนึง
ยืนยันดำเนินคดีถึงที่สุดใช่ไหมฮะ
คุณแซนครับตั้งแต่คุณแซนครับตั้งแต่เกิดเรื่องมาเนี่ยตกลงว่าตัวคุณแซนเนี่ยตกเป็นผู้แจ้งเป็นผู้เสียหายเนี่ยกี่คดีแล้วฮะ
ก็ค่ะ คดีแรกนะคะตอนนี้
ตอนนี้เป็นเรื่องแรกครับ
เรื่องแรกค่ะ
เรื่องแรกใช่ไหมฮะเห็นก่อนหน้านี้บอกว่ามีดำเนินคดีแล้ว2
ค่ะ
คน
อ๋ออันนั้นยังค่ะอันนั้นยังค่ะ
อันนั้นยังนะครับกำลัง ดูอยู่เนื่องจากว่า จะเป็นการดำเนินการยื่นฟ้องต่อศาลเอง
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยกรณีของสามีของคุณหนิงเนี่ยนะฮะมาร้องทุกข์กับตำรวจแต่กรณีของคนอื่นทำไมถึง
ยังไม่
ยื่นต่อศาลเองอะฮะมันแตกต่างกันตรงไหน
ส่วนหนึ่งเนี่ยเรามองดูว่าถ้าเกิดว่าเราแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสักเรื่องเนี่ยนะครับภาระก็จะตกกับพนักงานสอบสวนซึ่งกรณีนี้ผมคุยกับคุณแซนแล้วนะครับว่าถ้าเรื่องไหนเราดำเนินการเองได้เนี่ยก็จะดำเนินการเองไม่มีความแตกต่างครับ
จะมีการไกล่เกลี่ยในชั้นพนักงานสอบสวนไหมฮะ
จะยอมไหมฮะ
หมายถึงเรื่องนี้เหรอคะ
ครับ
อ่าฮะ
อ๋อไม่มีค่ะ
ไม่ยอมเลยคือสู้ที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ยังมีคนอื่น
แจ้งความข้อหาอะไรฮะวันนี้
ข้อหา
หมิ่นประมาทโดยการโฆษณาครับ
ข้อหาเดียว
อืม
ขั้นต้นครับใช่ครับ
คำพูดเขาคำไหนฮะที่ขอโทษนะฮะคำไหนที่
หมิ่นเรา
หมิ่น เรา
ฉันพูดออกสื่อได้เหรอคะ
คำเป็นวรนุชเหรอฮะขอโทษฮะ
ค่ะประมาณนั้นแหละค่ะ
อ๋อ
อืม
คือไม่มีมารยาททางสังคมไม่มีกาลเทศะหรือไม่มีวัฒนธรรมอะไรก็แล้วแต่ที่ออกมาโพสต์ยิ้มอะไรที่ให้กำลังใจเพื่อนอ่ะ แล้วคนเหล่านั้นเป็นคนแบบไหนล่ะคะ มันผิดการผิดตรงไหนกับการที่จะให้กำลังใจเพื่อน ถูกต้องไหมคะเพราะว่าเรื่องอุบัติเหตุนั้นก็เกิดมา2 เดือนแล้วอ่ะ แล้วเราไม่ให้กำลังใจคนที่เหลือกันอยู่แค่เนี้ยเราให้กำลังใจใครคะ ถูกไหมคะ
คุณแซนครับแล้วกับ สังคมโซเชียลคนอื่นๆคุณแซนจะร้องทุกข์กล่าวโทษหรือไม่ฮะ
อ๋อไม่หรอกค่ะเพราะว่าฉันคิดว่าเขาก็เชื่อไปฟังไปตามสื่อเนาะ ก็แต่คือเรื่องเนี้ยคือเขาเป็นถึงผู้จัดเป็นถึงแบบ คนของประชาชนเขาออกมาพูดแบบนี้ออกมาชี้นำแบบนี้ ก็เลยทัวร์ก็เลยมาลงกันแบบนี้ค่ะ ค่ะ
หนักใจไหมครับช่วงนี้
ไม่หนักใจเลยค่ะสนุก
ทัวร์ลงเยอะ
ก็สนุกดีไปอีกแบบค่ะ
ฮะ
ค่ะ
งั้นผมขออนุญาตสอบถามทางคดีนิดนึงได้ไหมฮะ
เดี๋ยวขออีกนิดนึงในโพสต์เนี่ยค่ะ มีคุณกติกด้วยอะเนาะ
อ๋อค่ะ
คุณกติกเขาว่ายังไงบ้างคะเขาจะฟ้องด้วยไหมคะ
อ๋อแน่นอนอยู่แล้วล่ะค่ะ เพราะว่ากันขนาดนี้พี่กติกเขาคงไม่ยอมหรอกนะคะ
ในข้อหาเดียวกันหมดเลยใช่ไหมคะ
อันนี้ฉันยังไม่ทราบฉันยังไม่รู้ว่าเขาคุยกับทนายเขาว่ายังไงบ้างอ่ะ
เคยคุยกับคุณจินไหมคะ
อ๋อไม่เคยค่ะ